ที่บริเวณแหล่งน้ำหนองนาไร่เดียว ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ รงค์สิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีนายธัญวัฒน์ ชันพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนและจิตอาสา ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 200,000 ตัว เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่วัดศรีสวัสดิ์ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม จัดโครงการรวมใจเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 โดยมีนายเกียรติศักดิ์ รงค์สิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม และหัวหน้าส่วนราชการร่วมทำข้าวกล่อง เพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ รงค์สิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีพลตำรวจตรีดิเรก จิตอาราม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอิทธิเดช สุนทร ผู้กำกับการสภ.เมืองมหาสารคาม นายอำเภอเมืองมหาสารคาม ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการ ในการเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ปลอดภัยจากยาเสพติด ณ บ้านหินลาด หมู่ 2 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ รงค์สิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมคิกออฟ ฉีดวัคซีนคืนความเข้มแข็งให้มหาสารคาม โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 7 และคณะผู้บริหาร บุคลากรทางการแพทย์ภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วม นายเกียรติศักดิ์ รงค์สิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ร่วมมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี จำนวน 166 ครัวเรือน ณ วัดบ้านหนองผือ ตำบลก้ามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ดร.คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาพร้อมส่งมอบธนาคารน้ำใต้ดิน ตามโครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร คณะครูและนักศึกษาร่วมให้การต้อนรับ ณ บริเวณบ่อเก็บกักน้ำวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม นายประภัส โพธสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์ โยธคน รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ นายธัญวัฒน์ ชันพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมคิกออฟฉีดวัคซีนป้องกันโรคลัมปีสกิน เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของโรคในวงกว้าง ณ เทศบาลตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ที่ตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางพรศรีตรงศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด เข้าเยี่ยมและมอบกระเช้า ถุงยังชีพ ให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บ จากอุบัติเหตุรถนักเรียนพลิกคว่ำ บริเวณสามแยกหน้าโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ ตำบลดงบัง อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ทำให้มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บและเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสารคามจำนวน 4 ราย ที่วัดขุนรมดำริบ้านอุปราชตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน และมอบพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก่ผู้แทนหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวน 14 กองทุน กองทุนละ 8,000 บาท ที่โรงเรียนบ้านหนองคู ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อตรวจความพร้อมตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยโรงเรียนบ้านหนองคูเริ่มเปิดเรียนตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 พบว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ได้มีการซักซ้อมแนวปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ ในส่วนของโรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงาน ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมเปิดงานเกษตรปลอดภัยใส่ใจเกษตรกรสู้ภัยโรคลัมปีสกิน ณ ศูนย์ธุรกิจสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.มหาสารคาม จำกัด ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายธรรมนูญแก้วคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสมาชิกสหกรณ์ร่วมให้การต้อนรับ